สวัสดีค่ะ วันนี้ลินมาแนะนำบ้านเดี่ยวที่อยู่ในโซนรังสิตนะคะ เป็นบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ เพียง 750 เมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นบ้านที่ตั้งอยู่บนถนนรังสิตนครนายก ซอยรังสิตนครนายก 13 ค่ะ แยก 4 เป็นบ้านที่มีพื้นที่ถึง 104 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยข้างในจัดเต็มมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาเนื้อที่เยอะๆนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับแหล่งความเจริญ การจับจ่ายใช้สอย แต่ขณะเดียวกันได้ความสงบไปในตัวด้วยค่ะ ที่นี่นะคะเดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะ พูดถึงในแหล่งนี้การจับจ่ายใช้สอยง่ายมากเลยทีเดียวนะคะ ข้างในมีทั้งหมดอยู่ 4 ห้องนอนนะคะ มีโถงใหญ่ ครัวที่ต่อเติมแล้ว สภาพบ้านดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงลินพาเข้าไปชมในตัวบ้านเลยดีกว่านะคะ
เข้ามาจะเจอส่วนโถงของตัวบ้านนะคะ ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางมากเลยค่ะ แบ่งสัดส่วนใช้สอยอย่างลงตัวค่ะ ถัดมาจะเป็นส่วนของครัวเดิมนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่ต่อเติมใหม่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ต่อเติมใหม่ใช้เป็นครัวไทยค่ะ เชื่อมต่อไปยังส่วนซักล้างด้านหลังค่ะ ส่วนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีตู้บิวอินค่ะ ส่วนนี้จะเป็นห้องพระค่ะ จะเป็นส่วนที่ต่อเติมใหม่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนห้องนอนด้านหลังที่มีระเบียงออกไปด้านนอกด้วยค่ะ อันนี้ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างและพื้นที่รอบตัวบ้านที่กว้างสามารถจะจอดรถได้หลายคัน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสงบ และความสะดวกสบายในการเดินทางค่ะ มีพื้นที่รอบตัวบ้านนะคะ ถ้าสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ยังไงติดต่อลินตามข้อมูลที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะคะ ยังไงตาม Subscribe ช่อง YouTube ของลินนะคะ ลินจะมีทรัพย์และความรู้อสังหาอื่นๆเพิ่มให้อีกนะคะ ยังไงวันนี้ลินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ